นี่นะครับ ยิมโนที่ผมมีนะครับ ก็จะมี แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ แอล บี Hybrid แล้วก็ Gymnocalycium mihanovichii นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นมิฮาโน นี่มิฮาโนด่างนิดๆนะครับ นี่ก็จะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด เป็นไม้กราฟนะครับ อันนี้เป็นยิมโนด่างนะครับ ด่างนิดหน่อย มันจะมีช้าง แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นยิมโนสองหนึ่งเจ็ดแปด สายพิตตี้นะครับ ที่ผม F มานะครับ My Simple Day นี่ครับ อันนี้น้องไดโนนะครับ ต้นนี้ ต้นรักของผมเลย ไม้กราฟนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยิมโน มิฮาโนด่างนะครับ ก็มี แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ ศูนย์หนึ่ง สี่ เอ ครับผม มันจะแพนให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยสโคปดูทีละต้นนะครับ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ รักมากเลยครับ แอล บี นี่ก็จะเป็น แอล บี เหมือนกันนะครับ ก็มีฮาโนดา นี่เป็นไม้สะสมมาเลยครับผม ไม้สะสมครับ ศูนย์หนึ่ง สี่ เอ แล้วก็มา แอล บี ไร้หนามครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบถาดนะครับ ไม้สายพิตตี้ครับ My Simple Day นะครับ อืมครับ แอล บี ครับผม สาย แอล บี ครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ่ายทอดสดให้ดูครับผม สวัสดีครับ